สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ด้วยนะครับ วันนี้จะมาทำยำขนมจีนไส่ปลาทูนะครับ อันนี้คือขนมจีน ล้างแล้ว อันนี้คือปลาทูนะครับปลาทูแกะไว้แล้ว เราใช้1ตัวนะครับปลาทูมี2ตัว อันนี้ก็คือเครื่องปรุงนะครับ จะมีถั่วฝักยาว แล้วก็พริกสดซอย หอมใบเลื่อย แล้วก็หัวหอมมะนาวนะครับนี่เครื่องปรุง นะครับส่วนฝั่งทางนู้นก็จะเป็น ผงชูรส น้ำปลาพริกผงนะครับ แล้วก็น้ำปลาร้าของไม้นะครับ นี่ครับ ตอนนี้แล้วก็ มาปรุงกันเลยนะครับ มาปรุงกันเลย ผมจะใส่ปลาทูก่อน ใส่ปลาทู เสร็จแล้วก็จะใส่พริก ใส่พริกก่อนเลย ใส่พริกแล้วก็ใส่ถั่ว ใส่พริกใส่ถั่ว ใส่พริกใส่ถั่วเสร็จแล้วก็ จะใส่พริกผงหน่อยนึง เพราะว่าชอบกินเผ็ดก็ใส่พริกผงเข้าไป แถม แล้วก็ใส่ผงชูรส ใส่เยอะๆจะได้อร่อย ผงชูรสแถมอีกเหมือนกันนิดนึง เสร็จแล้วก็คือน้ำปลาครับ น้ำปลากะเอากะเอา อย่าใส่เยอะเดี๋ยวมันจะเค็ม เสร็จแล้วน้ำปลาร้านิดนึงของพี่ไม้ แค่นี้พอน้ำปลาร้า เสร็จแล้วก็ใส่มะนาว ส่วนผสม มันอาจจะไม่เหมือนของคนอื่นนะก็คือเอาตาม ความรู้สึกเลย คืออยากกินอะไรก็ใส่อันนั้นได้ครับไม่ผิด นี่ใส่มะนาวเข้าไป ใส่มะนาวเข้าไป ใส่แค่นี้ก่อนพอก่อน เสร็จแล้วก็คน ให้เข้ากัน นี่เนี่ยน่ากินละ น่ากินละเริ่มน่ากินละ ชึบชึบนี่ ยำขนมจีนไส่ปลาทู โอ้โห นี่ เดี๋ยวพวกหอมค่อยใส่ทีหลัง ชิมดูก่อน จะชิมคำใหญ่ไปหรือเปล่าเนี่ย เกือบได้แล้ว ใส่น้ำปลาร้าอีกนิดนึง เหลือมะนาวอยู่ซีกหนึ่งใส่ให้หมดเลย นี่ เสร็จแล้วก็หอมตาม นี่ครับ เสร็จแล้ว นี่ครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้ว นี่หน้าตาจะออกมาประมาณนี้นะครับ นี่ มา เดี๋ยวตักใส่จานแล้วก็กินได้เลยนะครับ